สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็เป็นกะเพราควายนะคะบ้านไร่วังพยอมตัดกิ่งมาก็ เดี๋ยวจะใส่ถุงนะคะ วันนี้ก็ พอดีเลยไปสั่งเสาเพื่อจะมาเดิน สายไฟเข้าบ้านใหม่นะคะ ไปสั่งเสา เก้าสูงเก้าศอกมานะคะ ก็จะมาเดินสายไฟเข้าบ้านใหม่ ก็เลยไปแวะซื้อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นถุงดำนะคะ นี่ค่ะ ก็ถุงใหญ่ขนาดนี้นะคะ ร้านไม่ยอมมัดนะคะ ปล่อยกระจุยกระจายไม่น่าไม่น่าซื้อเลยนะคะ พอดีว่ามีอยู่ร้านเดียวก็เลยจำเป็นนะคะ ต้องซื้อ นี่ค่ะ ก็เลยต้องซื้อมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรอกดินใส่ถุง แล้วก็มาชำกระเพราควาย ต้นแมงลักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโหระพานะคะ ก็เดี๋ยวนั่งชำไปเรื่อยๆนะคะ ทำตอนเย็นๆ อากาศลมพัดสบายๆแบบนี้ชอบมากเลยนะคะ ไม่ร้อนเย็นสบาย ตอนนี้เรากรอกดินแล้ว เดี๋ยวเราก็มาตัดชำกันนะคะ นี่ค่ะ เอากิ่งใหญ่ๆเลยนะคะ มีเม็ดก็เคาะๆไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นนะคะ เราจะริดไว้ออกนะคะ นี่ค่ะ เพื่อ ลดการคายน้ำนะคะ เขาจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ นี่ แล้วก็ปักแล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ ตอนนี้ต้องรีบปักชำนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่นมาแต่ไกลๆอีกแล้วนะคะ เห็นสงบไปแป๊บหนึ่งเริ่มคลื่นอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะปักหลายๆกิ่งก็ได้นะคะ ในถุงเดียวกัน จะได้ประหยัดถุงนะคะ พอเขาโตเจริญเติบโตดีเราสามารถที่จะแยกไปปลูกในถุงหรือว่าจะแยกไปปลูกลงดินก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามีคุณยายข้างบ้านมาถามอยู่วันก่อน ว่า รู้จักต้นยี่หร่าไหม บอกว่ารู้จัก มีไหม บอกว่ามีแต่ยังไม่ได้ชำยังไม่ได้เพาะ เขาบอกว่า ว่างแล้วก็ทำให้ยายสัก สองสามต้น นี่ อันนี้ปัก สองต้นคู่เลยนะคะ ของเราเองนะคะ กลัวอะไร จะปักกี่ต้นก็ได้นะคะ นี่ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ปักได้หมดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเอง แล้วก็โตไวมากด้วยนะคะ สำหรับกะเพราควายนี่โตง่ายโตไวนะคะ เพราะว่ามีอยู่ต้นหนึ่งเพาะไว้นานมากนะคะโรยโรยไว้เขาขึ้นมาต้นเดียวเอง ตอนนี้เลยหัวเข่าแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนนี้ยังเด็ดเขามากินเลย นี่ กะเพราควายนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโหระพานะคะ เราก็จะ ลูดใบออกนะคะ ตัดยอดออกสักหน่อยนึง นี่ แล้วเราก็ปักชำลงไปแบบนี้นะคะ มีกี่ยอดกี่กิ่งแล้วก็ตัดชำให้หมดได้เลยนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์นะคะ ทำง่ายๆตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอมแต่ได้ผลจริงนะคะ ปักชำและติดทุกต้น แล้วก็เคย ชำแล้วติดทุกต้นแล้วก็จำหน่ายไปแล้วด้วยนะคะ อันนี้อยู่ในร่มมากจัด เพิ่งจะเอาออกมาก็มาชำเลยนะคะ ต้นเลยไม่ค่อยจะเติบโตเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตัดใบออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว นี่ใส่สองต้นเลย อันกิ่งไม่สวยตัดออกนะคะ เดี๋ยวให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวสวยเองนะคะ ฟ้าเริ่มแลบแล้วนะคะ แลบมาไกลๆแล้วนะคะ เริ่มคลื่นคลื่น แต่โหระพานี่กะเพรานี่ ตัวแมลงชอบมากนะคะ หนอนกลางคืนนี่ชอบมากเลยนะคะ แมลงกลางคืนนี่เยอะมาก วางไข่ อันนี้ก็ยอดด้วนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดแต่งให้สวย แล้วก็รอให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เอากระถางถุงนี้มาบ้าง ถุงนี้ก็เป็นต้นนะคะ เป็นต้นที่บ้านไร่วังพยอมตัดยอดเขาออก นี่ อันนี้ก็ไปได้มาจากบ้านเพื่อนนะคะ เขาให้มา สามต้น ก็เลยมาชำไว้ เดี๋ยวตัดยอด เดี๋ยวให้เยอะเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ปลูกแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอย่างว่านะคะ นี่ ตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดใบออกให้หมด ใบไร่ก็จะมีเรื่อง เล่าให้ฟังนะคะสำหรับ ต้น แมงลักนะคะ หรือว่าต้นผักอีตู่นะคะ เพื่อนๆใครเคยได้ยินไหมคะว่า จะมี คนเรียกอยู่ว่าแมงลักโหระพานะคะ ก็คือ เรามองลักษณะใบเขาจะเป็นโหระพานะคะ แต่กลิ่น เป็น แมงลักนะคะ นี่ บ้านไร่วังพยอมเองเป็นคนไม่ค่อยชอบกินต้น ใบแมงลักนะคะ แต่ชอบกินโหระพา โหระพานี่ปั่น กับใบบัวบก เป็นยาบำรุงหัวใจได้นะคะ ปรับสมดุลได้ด้วยนะคะ อันนี้คุณยายข้างบ้าน กินประจำตอนนี้ก็ เข้าแปดสิบแปดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไปถอนฟันมาเลยสุขภาพไม่ดีบ่นอยู่ทุกวันโทรมาหาก็บ่นอยู่ทุกวันเลย ว่าไม่น่าไปถอนฟันไม่ถอนก็ไม่ได้ฟันปวด ฟันบิ่นและปวด ไปถอนแล้วเหมือนเขาให้ยาเกินหรืออะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าสุขภาพยายไม่ค่อยดี อันนี้เป็นต้นแมงลักนะคะ หรือว่า ผักอีตู่ นี่ก็ลิดใบออก เดี๋ยวพอชำเป็นแล้วก็ต้องแยกปลูกนะคะ จะไม่ปลูก รวมกัน อันนี้ก็คล้ายๆ โหระพาแมงลักเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็ อีกบ้านหนึ่งเขาให้มานะคะ เขาปลูกโหระพากับ แมงลัก ปนกันนะคะ ก็ดูคล้ายๆโหระพาแมงลักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแยกก่อน เดี๋ยวจำไม่ได้ เพราะว่าโหระพากับแมงลัก ถ้าเราปลูกรวมๆกันและเอาเมล็ดพันธุ์ของเขามาเกสรเขาที่ผึ้งแมลง ไปผสมกันจะกลายเป็นโหระพาแมงลักนะคะ ต้นสีขาว แต่กลิ่นเป็นโหระพานะคะ อันนี้ก็จะสังเกตยากนิดนึง ก็ต้องสังเกตกันดีๆ แต่อันนี้ก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าเป็นโหระพาหรือว่าแมงลักกันแน่ อันนี้ก็ ชำไว้ก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ ไม่ค่อยได้ดูนะคะ เลยไม่ค่อย กิ่งใบไม่ค่อยสวย แล้วก็ตรงนั้นร่มเกินแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตก เริ่ม เริ่มต้นไม้ใบหญ้าที่เราตัดกิ่งไว้ก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่ ก็ทำให้ ใบเขามาบดบังแสงไม่มีไม่ได้รับแสง นี่ค่ะ เราก็ชำ ตอนนี้ฟ้าเริ่มร้อง ฟ้าเริ่มร้องใกล้เข้ามานะคะ มาร้องมาแต่ทางอำเภอตาคลีนะคะ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เขตของบ้านไร่วังพยอมที่อยู่นี้ก็ อยู่ติดกับ อำเภอตาคลีนะคะอำเภอตาคลีอำเภอตากฟ้า แล้วก็ อำเภอ หันคานะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ ก็จะเป็นเขตติดต่อกันนะคะ ตอนนี้เราก็ชำได้ ทั้ง <coughs> กะเพราควายนะคะ โหระพาแล้วก็ต้นแมงลักหรือว่าผักอีตู่นะคะ ก็ได้อย่างละสี่ละห้าอย่างละแปดก็มีนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ